แรงก็คือปริมาณทางฟิสิกส์ปริมาณหนึ่ง ที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของความเร็วของวัตถุ หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะเรียนก็คือ แรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงหลายแรง ทีนี้แรงนะคะ แรงคือปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งปริมาณเวกเตอร์จะบอกทั้งขนาดและทิศทาง แรงนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันเนาะ ทีนี้คำว่าผลรวมของแรงหลายแรงนะคะ เราจะมาเขียนตัวย่อของคำว่าแรงลัพธ์ ผลรวมเราจะใช้สัญลักษณ์ว่าซิกมานะคะ แรงเราจะใช้สัญลักษณ์ว่า F เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์เราจะใช้ว่าซิกมา F นั่นเองนะคะ เนื่องจากแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็เลยจะมีเครื่องหมายเวกเตอร์นะคะอยู่ข้างบน F ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนว่าแรงลัพธ์ครูอาจจะแทนว่าซิกมา F นะคะ ทีนี้แรงลัพธ์นะคะมันสามารถหาได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือวิธีการวาดภาพนะคะ เราจะหาแรงลัพธ์จากการวาดภาพ ก่อนอื่นเนาะแรงนะคะเป็นปริมาณเวกเตอร์ เราต้องรู้จักสัญลักษณ์ของเวกเตอร์นะคะ เราจะแทนด้วยลูกศรนะคะเวกเตอร์ ทีนี้ ลูกศรเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นหาง ให้เป็นส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่าหาง ส่วนตรงหัวลูกศร เราจะเรียกว่าหัวนะคะ เวลาเราพิจารณาลูกศรนะคะ ให้เราดูส่วนความยาวของเส้นตรงหมายถึงขนาดของเวกเตอร์นะคะ ส่วนหัวลูกศรชี้ไปทางไหนหมายถึงทิศทางของเวกเตอร์นั่นเอง ทีนี้ในการวาดภาพมันก็จะสามารถแบ่งออกเป็น 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีที่ 1 การนำหัวต่อหาง ก็คือนำหัวของเวกเตอร์อีกอันหนึ่งนะคะ มาต่อกับหางของเวกเตอร์อีกอันหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มีเวกเตอร์อยู่ 2 อันนะคะ เราจะนำมารวมกัน โดยนำหัวมาต่อกับหางนะคะ ถ้าเราต้องการให้เวกเตอร์ A บวก B เราก็จะนำเวกเตอร์ A ส่วนหัวนะคะไปต่อกับหางของเวกเตอร์ B แบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปนี้ รูปนี้คือเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะคะ และเวกเตอร์ลัพธ์ เราก็จะวาดจากจุดเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงจุดสุดท้าย โดยนี้ก็คือขนาดนะคะ ส่วนนี้ก็คือทิศทางของเวกเตอร์ เราจะเขียนเป็นซิกมา F แล้วกันนะคะ ซิกมา F ก็ได้มาจาก A บวก B นี่คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 นะคะ เราจะนำหางต่อหางนะ ใช้ตัวเดิมนะคะ เราจะเอา A บวกกับ B เราก็ตั้ง A ไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำ B มาต่อกัน โดยนำหางของ B มาต่อกับหางของ A นะคะ ดังรูป เราจะได้แบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะหาเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ เราจะต้องวาดเส้นประนะคะ เส้นประ ถ้าเราวาดจากจุด A นะ เราก็จะลากเส้นให้ขนานกับเวกเตอร์ B นะคะ ขนานไปก่อน ส่วนจากเวกเตอร์ B นะคะ ก็ลากเส้นให้ขนานกับเวกเตอร์ A แบบนี้ มันจะได้เหมือนสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ ทีนี้เวกเตอร์เวลาเราจะวาดนะคะ เราจะวาดจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดตัด เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับการวาดแบบหัวต่อหางนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะวาดแบบไหนก็ได้แบบที่นักเรียนถนัดนะคะ จะเป็นหัวต่อกับหางหรือเอาหางมาต่อกับหาง แต่ว่าหางต่อกับหางเราต้องลากเส้นประนะคะ แล้วก็มาตัดกัน เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 จากเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้จงหาเวกเตอร์ลัพธ์ด้วยวิธีการวาดภาพนะคะ นักเรียนมาดูโจทย์ก่อนนะ ข้อที่ 1.1 นะคะ ให้นำเวกเตอร์ a บวก b นะคะ ข้อที่ 1.2 เราจะนำเวกเตอร์ a ลบ b ความหมายของ a ลบ b ก็คือ a บวกกับเวกเตอร์ลบ b นะคะ ก็หมายถึงเป็นเวกเตอร์ b ที่มีทิศทางตรงข้ามกับเวกเตอร์ b ต่อไปนะคะ 2b 2b คืออะไร 2b ก็คือ b 2 ครั้งนะคะ มันมาจากการนำเวกเตอร์ b มาบวกกับเวกเตอร์ b คือเราควรจะแปลงให้มันเป็นบวกทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันคือการรวมกันเนาะ เวกเตอร์ลัพธ์คือการรวมกัน ส่วนติดลบเนี่ยหมายถึงทิศทางจะตรงข้ามนะคะ ต่อไปนะคะที่เราสนใจอีกก็คือข้อ 1.6 นะคะ e ลบ d ลบ f นะคะ ก็คือ e บวกลบ d นะคะ แล้วก็บวกลบ f เราลองมาทำ 1.1 a บวก b a บวกกับ b นะคะ เราต้องนับขนาดด้วยนะคะ เราจะได้ a บวกกับ b โดยเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ก็จะลากจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย แต่ครูจะลากให้เห็นเป็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราจะได้มองได้ชัดนะ นี่คือซิกมา f นะคะ หรือเวกเตอร์ลัพธ์ ต่อไป a บวกลบ b คือยังไง a บวกลบ b ก็คือ a บวกกับลบ b นะคะ เราครูถนัดแบบหัวต่อหางนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเอาหางของ b มาต่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปทางด้านนี้เพราะว่าเป็นลบ b นั่นเอง ตัวนี้ก็คือลบ b เวกเตอร์ลัพธ์จึงได้แค่นี้นะคะ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย ต่อไป 2b นะคะ ก็คือ b บวก b b บวกกับ b ก็จะต่อกันเลยนะคะ ถ้าบวกกันก็ต่อกันไปเลย ก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์เท่านี้ A บวก D นะคะ A บวก D D เราก็ดูนะคะ D จะไปทางขวา 4 ช่อง ขึ้นข้างบน 2 ช่อง เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ C บวก E บวก D นะคะ C บวก E บวก D C แบบนี้ C ไปทางซ้าย C บวก E บวกกับ D นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ E บวกลบ D บวกลบ F นะคะ ตั้งด้วย E ตั้งด้วย E นะคะ แล้วก็ลบ d ลบ d ก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ทิศทางตรงข้าม ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนเดิมแต่หัวลูกศรจะกลับทิศนะคะ ลบ d ลบ f f ก็จะไปทางขวา 3 ลงล่าง 4 อุ๊ย โค้งนะคะ ลบ f เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ จากจุดเริ่มต้น ไปจนถึงจุดสุดท้าย ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาลองดูโจทย์ จากรูป ที่แสดงจงสรุปว่าข้อใดเป็นจริงนะคะ เวลาเราเจอแบบนี้นะนักเรียนดู choice นะคะ แล้วก็รูป choice เนี่ยมันจะเขียนว่า a เท่ากับ b บวก c นะคะ b เท่ากับ a บวก c บวก a c เท่ากับ a บวก b และ b เท่ากับ a ลบ c นะคะ ให้เราดูฝั่งที่มันอยู่ตัวเดียวนะคะ มันคือแรงลัพธ์นั่นเอง ตัวนี้นะก็คือซิกมา F แล้วก็จะมีมาพิจารณารูปนะคะ เวลาเราดูโจทย์แบบนี้ให้เราพิจารณาแยก A คือไปทางนี้นะคะ B คือไปทางนี้ และ C ก็คือไปทางนี้ให้เป็นแยกกัน 3 ตัวนะคะ เวลาเราดูว่าดูโจทย์นะคะ B บวก C เราก็ว่า B กับ C นะคะ โดยไม่ต้องสนใจโจทย์นะ อันนี้ B และ C นะคะ C ก็คือถ้าเราเอาหัวต่อหางมันก็จะได้แบบนี้ C และดูเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ เวกเตอร์ลัพธ์ใช่ A ไหมก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด ต่อไปนะคะ C บวก A นะคะ เราก็วาด C บวกกับ A โดยครูวาดหัวต่อหางนะคะ และสิ่งที่ได้ก็คือเวกเตอร์แบบนี้นะคะ มันใช่ B ไหมนะคะ ตามโจทย์ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็เลยผิด ต่อไปนะคะ ข้อ 3 นะ c เท่ากับ a บวก b นะคะ เราก็ดู a บวกกับ b ถ้าเราเอา a บวกกับ b เราจะได้ c ไหมนะคะ เราจะจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นนี่คือ c นะคะ ข้อนี้กับอันนี้ก็ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ 3 นั่นเอง ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ 2 จากเวกเตอร์ที่กำหนดให้ข้อความใดถูกต้อง ทีนี้เรามาดูก่อนนะว่าอะไรคือเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ จากข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นะคะ มันมีเท่ากับอย่างเงี้ย อันนี้คือเวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 4 นี้ มันคือเวกเตอร์ลัพธ์ของ a บวก b เท่ากับเวกเตอร์ลัพธ์ของ c บวก d หรือเปล่านะคะ ซิกมา f โอเค ทีนี้ ให้เราดูง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอว่าซิกมา f เท่ากับ0ซิกมา f เท่ากับ 0 แล้วเราดูรูปนะคะซิกมา f เท่ากับ 0 คือแรงลัพธ์มารวมกันที่จุดเดิมนะคะ เหมือนกับการเราเรียนเรื่องการกระจัดเนาะ ก็คือไปและกลับอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ เวกเตอร์ก็เป็น 0 เพราะฉะนั้นถ้า a บวก b บวก c บวก d เนี่ย มันรวมกันนะคะ แล้วมันกลับมาที่เดิมมันจะเท่ากับ 0 แล้วก็ดูนะคะ a บวก b บวก c นะคะ c ไปทางนี้นะคะ เราก็ต้องมาบวกแบบหัวต่อหาง บวก c แล้วก็บวก d นะคะ ซึ่งมันไม่ได้บรรจบกันที่จุดเดิม มันก็ไม่เท่ากับ 0 นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยผิดนะคะ เพราะว่าเวกเตอร์ลัพธ์เนาะก็จะเป็นอย่างนี้ ข้อที่ 2 นะคะ a บวก b บวก c เท่ากับ d ไหม เราก็ดูนะคะ a บวก b บวก c เท่ากับ d หรือเปล่านะคะ นี่นะเวกเตอร์ลัพธ์ก็ไม่เท่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีก มาดูข้อที่ 3 นะคะ a บวก b บวก d เท่ากับ c นะคะ เรามาดู a บวก b บวก c บวก d นะคะ บวก d จะใช่ C หรือเปล่านักเรียน นะคะ ดูจาก C นะคะ คือเวลาครูวาดเนี่ยครูไม่ได้วาดขนาดเป๊ะนะคะ ก็เป็นไปได้ที่จะเป็น C นะคะ จริงๆก็คือตอบข้อ 3 นี่แหละ ข้อนี้ถูกนะคะ จริงๆเราดูง่ายๆนะคะ 3 อันนี้เนี่ยมันบวกกันอยู่นะคะ มันสามารถสลับที่กันได้ ถ้านักเรียนดูนะ D ถ้านักเรียนเริ่มต้นที่ D นะคะ บวก A บวก B และจุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะคะ จุดสุดท้ายคือตรงนี้ มันก็คือ C นั่นเองนะคะ การบวกกันเนี่ยสามารถสลับที่กันได้นะคะ เราไม่ต้องวาดด้วยเริ่มต้นด้วย A เสมอไปก็ได้ โอเค ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 จากรูปเวกเตอร์ลัพธ์ข้อใดกล่าวผิด เราก็มาเช็คนะคะ ข้อ 1 AB ถ้าเจอแบบนี้ก็คือหมายถึง จาก A ไป B นะคะ ถ้าเราวาดรูปนะจาก A ไป B จากบวกกับ A ไป D นะคะ บวกกันแบบนี้ แรงลัพธ์ที่ได้นะคะ เวกเตอร์ลัพธ์ก็ต้องเป็น A ไป C นะคะ ก็ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ถูก ข้อต่อไป A AD นะคะ ก็คือขึ้นข้างบน บวก CD นะคะ CD เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือจาก A ไป D ไปจาก B นะคะ นี่คือ B เรียนดูนี่นะคะ ก็ B ไป D เนาะ ถูกต้อง ต่อไป D ไป A B ไป A นะคะ ต่อไป อันนี้ BA แล้วก็จาก B ไป A เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือจากจุด C นะคะ ไปจุด A ก็ถูกนะคะ จาก C ไป A ถูก แสดงว่าข้อ 4 ผิดนะคะ แต่เราก็มาดูว่าผิดยังไง B ไป A BA นะคะ แล้วก็จาก B ไป C มาต่อกัน แรงลัพธ์ก็จะได้จาก B ไป D นะคะ ต้องได้จากนี่ไปนี่เนาะ แต่ว่าช้อยนะคะบอกว่า B ไป D เพราะฉะนั้นผิดนะคะ มันจะต้องจาก B ไป D นั่นเอง ตอบข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 นะ จากรูป A B C D E และ F นะคะ ต่างเป็นเวกเตอร์บอกตำแหน่ง อยากทราบว่าข้อใดให้ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ข้อใดถูก เรามาดูเวกเตอร์ลัพธ์ก่อนคืออะไรนะคะ ก็คือตัวที่มันอยู่เดียวๆ แบบนี้นะคะ ก็คือซิกมา F ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่าอะไรบวกกันนะคะ D บวก E นักเรียนเอา D นะคะ บวกกับ D บวกกับ E นะคะอ๋อเราดูรูปได้เลยนะเนี่ย D อย่างนี้ละกัน D นะคะ บวกกับ E สิ่งที่ได้ก็คือเวกเตอร์จากนี่ไปนี่นะคะ ซึ่งเท่ากับ A หรือเปล่า ไม่เท่านะคะ เพราะว่า A เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากข้อ 1 เนี่ย มันเคลื่อนที่ไปทางซ้าย เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้น นี่คือจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ผิดนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 นะคะ B บวก F เราก็ดู B ลงข้างล่างนะคะ บวกกับ F ซึ่งขนาดมันไม่ได้นะคะ F มันจะเล็กกว่านิดนึง F สิ่งที่ได้ก็คือเวกเตอร์แบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ A นะ เพราะว่ามันเฉียงลงนะคะ นักเรียนดูก็ได้ B บวก F หรือว่า F บวก B ก็ได้นะคะ เราก็ดูอย่างนี้ได้ F กับ B บวกกัน ใช่ F บวก B นักเรียนมันได้เวกเตอร์ A ข้อนี้ถูกนะคะ เวลาวาดโดยที่ไม่มีขนาดมันอาจจะดูยากนะคะ แต่ว่าข้อนี้ถูกเนาะ F กับ B นะคะ สลับที่กันได้นะคะ F บวก B มันก็จะเท่ากับ B บวก F เนาะ ซึ่งมันเท่ากับ A นะคะ ก็เลยตอบข้อ 2 ก็จะ วันนี้จะเป็นแค่เรื่องการวาดภาพนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ